สมูทอีครีมดูแลริ้วรอยแผลเป็นเพื่อผิวขาวเนียนใสอย่างเป็นธรรมชาติ ปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟอร่อยเด็ดระดับซุปเปอร์ซีเชฟ
เอาละครับช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดพระบารมีปกเกล้าเราไปรับฟังพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ
บ้านเมืองไทยสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆได้โดยดี เพราะว่าจิตใจสามัคคีและแสดงออกซึ่งสามัคคี ถ้าตราบใดเรารักษาความสามัคคี ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันไว้ เราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขตราบนั้น พระราชดำรัสพระราชทานแก่คณะประชาชนจังหวัดราชบุรี ณ พระตำหนักจิตรลดาลโหฐาน วันพุธที่ 16 พฤศจิกายน 2531
ในส่วนของวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งนั้นเนี่ย สิ่งแรกที่ ทั้งทางภาครัฐภาคเอกชน แล้วก็ทางศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมอง ให้เป็น วัตถุประสงค์หลักของเราก็คือว่าอยากจะให้ช่วยดูในเรื่องของการตลาดนะคะการพัฒนารูปแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ แล้วก็ท้ายสุดเข้าสู่ตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในเรื่องของอำนาจหน้าที่นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ และเหตุผลในการจัดตั้งอาจจะกล่าวได้ว่าในวัตถุประสงค์ของเรานั้นเนี่ย ถ้าเรามองไปถึงเหตุผลในการจัดตั้งด้วยก็จะพบว่า ขอบเขตของศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศได้ รวมไปถึงงานหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะแล้วก็การอนุรักษ์งานฝีมือต่างๆของ ชุมชนหรือภูมิปัญญาของ คนไทยนะคะ ดังนั้นเนี่ยในตัวอำนาจหน้าที่ส่วนหนึ่งจะเห็นว่าจะสอดคล้องกับการที่จะ สนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้เข้าสู่ตลาดแล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เป็นหัวใจเลยก็คือว่า ทรงเล็งเห็นถึง งานฝีมือทรงเล็งเห็นถึง ทักษะ ของครูช่างนะคะ ทักษะของ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดกันมา แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีการ อนุรักษ์เอาไว้หรือไม่มีการ ถ่ายทอดเพื่อ สร้างรายได้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะสูญหายไปนะคะ